สวัสดีสบายดีพี่น้องที่ฮักแพงสุขุคน สิป่นปลาพี่น้องเอ้ย อืม บักเขือนี่ก็สิใส่น้ำบ่หรือว่าบ่ใส่ เฮาสิมาป่นปลาดุกเนาะพี่น้องเนาะ กินกับต้มหน่อไม้พี่น้องเอ้ย พี่น้องพริกน้ำบักหลายปลาร้าน้อยเดียวพี่น้องเอ้ยนี่ เฮาสิป่นอันเท่านี้นะพี่น้องปลาปลาดุกน้อยตัวหนึ่ง กับปลาขาวน้อยตัวหนึ่ง เราบ่ได้ไปหาเยี่ยงอึ่งเนาะอึ่งบ่มีก็เลยบ่ได้ไปหาเยี่ยงพี่น้องก็เลยบ่ได้กินอึ่งนำเขาพี่น้อง
เดี๋ยวบลาย
อืมอึ่งก็มีก็มันบ่หลายหั้น ฮอดบ่สิบตัวซาวตัว ส่วนหลายก็ไปบ่ทันเขาซ้ำดอก ป่นปลาพี่น้องเอ้ย ป่นปลาแล้วก็แล้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง นี่ เดี๋ยวจีหอมบัวใส่เนาะเขาสิซอยใส่ก็ยำมันคิว ก็สิประมาณนี้ใส่มะเขือพี่น้องเอ้ยป่นปลาใส่มะเขือพี่น้อง ส่วนอันนี้ก็คือขั่วแมงจีนูนพี่น้องอืม ขั่วแมงจีนูนน้องสาวเราไปขุดเมื่อวานได้กี่ตัวไม่รู้ พี่น้องตอนนี้เราก็แต่งสภาเสร็จเรียบร้อยพี่น้องพร้อมกินแล้ว มีป่นปล้าแล้วก็
พร้อมกินแล วพร้อมกินพี่น้องเอ้ยโอ้ยมีแต่แซ่บ
แกงหน่อไม้
แม่งนู้นขอยยังบ่ทันได้กู้อ่ะจ้ะ
แมงจีนูน
ๆหัวลี
อืมแล้วก็
พวกนี้
ต้มหน่อไม้มีมะเขือกินพร้อมนะพี่น้องโอเคเนาะพี่น้องเนาะ อาหารมื้อนี้อาหารเช้าของเราพี่น้อง แซ่บแน่นอนพี่น้องมามาหมดเจาะมาพี่น้องเอ้ยหมดเจาะมากินน้ำกันพี่น้อง ต่อไปก็ลงมือพี่น้องเอ้ยหมดเจาะมากินน้ำกันนะพี่น้องเอ้ยแซ่บๆน้ำกันพี่น้องเอ้ย
น้องเอ้ยมากินเด้อไม่ต้มบนป้าโอ้แซ่บแซ่บ
เอ็ดเด้อเดี๋ยวนี้
ฮัลโหลฮัลโหลอันนี้
สบายดีพี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ
ฮัลโหลอัน ฮัลโหลอ่ายังเกาะอู้สะอ่อนเมื่อวานนี่ป้าตกแต่ได้ลอยผู้
จะอ่อนจะอ่อนเขียด
เออรี่ได้ลองห้องขับสนั่นวันชวัยอยู่
ไม้ต้มเด้อพี่น้อง
ต้มน้ำไม้พี่น้องเอ้ย ต้มน้ำไม้จำแจ้พี่น้อง
อยู่กับเปิดปลา
อันนั้นปลาอยู่นู้น
ยกเอาขางนั่นจะผัก
หนาว
หน่อไม้ต้ม ต้มหน่อไม้
ทั้งแกงน้ำไม้ทั้งต้มทำไม
ใส่ใบมะขาม
ใส่บักบัวเนี่ย
ตึงเอ้ย
ซอยใส่ที่เป็นเทีย
ยังมันกิน
เอาบัวมันกึ่งงามกวดเยอะ
อืม น่ะมันแซ่บมันสุดนะหอมด้วย
บ้านนอก
อืมอืมอันนั้นนะมาควิกในเมืองบ่
อืม
เออ
ที่เมื่อในแม่ชนะเขาบอกใครเลยใส่เก่งใส่โต๊ะพริกอันนี้เลย
สีฟ้า
เป็นยอดพริกอันนั้นนะ
ในเมือง
ในเมืองหาโลสิบพันเลย เขาเอาเขาก็เอาไปขายอยู่ในเมืองโลสิบพัน
อยู่บ้านนอกเนี่ย
บัตรพริกในเมืองพันโลละจะได้หกพันเจ็ดพันแปดพัน
จืดโทษทำไมนะแม่ จืดโทษทำไม
ลุกไปทุ่ง
มาเลยรู้
มีแต่จานเลย
โอ้ยอยากละบอล
กินมะเขือกับป่นอันยังเข้ากันแต่พี่น้อง
นั่น
ไข่ได้ได้มันขนุนล่ะ
มาสอนแก
ไปหาเฮ็ดบ่มัน
เออแล้ว อืมบอก
ยำเขียว ยำ
อ่า บ้า
มึงจะขึ้นมายังแดง
กับบ่แน่คือกันได้เถื่อไปเลาะเห็น
ว้า ที่หา
เขาประกาศวันที่สี่
เขาผู้ใด
ไผประกาศ
เขาว่า
เขานะไผเขานะ
จะไปเป็นช่องทาง
จับเขาเนี่ยแหละเขาว่าสิบกับเศร้า
จะไปเป็นสังฆทานนะครับ
ถ้าเพลงไม่ติ
เวลาประทาน
เขาเบอร์หอมเลยใช่ป่ะ อืม ล็อกเบอร์
น่าหนึ่งแม่
เฮ้ย
มันเก้าโมงหรือป่ะ
นี่แขกมากกว่า
โอ้ยห้ากระบ่ายโมง นั่น
บ่าย
เจ็ดโมงสามสิบเก้านาทีโอ้ย
มามา
ว่าบ่ายโมงกินข้าวเช้าโพกโพกนี้แล้ว
โม่งม่วงแดง
จากเมืองไปนี้มาแต่ใส่บ่ายโมงอีกอันนี้
บ่ายโมงเช้ามันผ่านมาแล้ว
อันยังบ่ายโมงเช้า
คือเขียว
เอากระตีหนึ่งอันนี้
ทางไปเดียวบ่ายโมงกับตีหนึ่งไอ้โน่
เอาเขาบอกบ่ายโมง
ข่าวติดมือกูแท้หนึ่งบายกินดินจะเลิกบ่
มันยังไม่ทันเสร็จกระสอบ
กินข้าวน้ำกันพี่น้องเลย ช่วงนี้โควิดระบาด
แกงใหม่มีผู้ได้สดเลย
มาแล้วมืออื่น
ไปเลยกันยากยากพี่น้อง
กูอยากกินแต่อันนี้มัน
หมดไปหลายอันละเขา
ยอด
ยังเบิดอันเดียว โอ้ย มันเย็นแค่เย็นคาเดี๋ยวพี่น้องขออนุญาตเด้อ
เอาไปอยากกิน
มึงแม่น่ะ
มันได้ชนะเลย
นี่อันหนึ่ง น้ำใหม่กา ฝนตกวานนี่แหละไปหาจนปุ้งบอลได้ข้อสอบมันให้กับบะสอบ
ไปเช่ามังกรมันซื้อ
ก็เขาสอร้ายกับบ่โซ
ยำโป๊ะอีก
มันไม่ได้ไปเสาะอะ เมื่อวานลืมหาว่าไปเสาะใหม่
มันจะห้ามาสอบวันคนเดียว
อ้าวเข้าไปสองรถสามรถแล้วมัน
วันอะไรตอนเขาเลิกเขาอยากไปไปรถ
ไปรถเหรอ
ยาหน้ามันจะไป
จะใต้ดิน
ได้หาสิบอันนี้ละ
เจ้าในขั้นกวนหัก
ว่าบางเถื่อเขาก็มีเครื่อง
กวนเอาวันนี้ได้อยู่ กวนหักเหงา
ผม
ยังของ
ขึ้นมาเลยฮะ
อำเภอเป็นแน่มึง
มันจะออกว่า
ให้กลหอยเหงาว่าจะเอามาปลูกเลย
ได้มาพันได้เหรอ
คือก้นทางเหงาวะ
ฮ่าฮ่าฮ่าเอาไปยังก่อยโหด โหด
เฮ้ย
จังหวะลูกน้องมันกำลังคน อะอะไรบ่
ออกง่าย
รถนะครับอันนั้น มันไหลลงมา
จริงอ่ะ
หนักหลังมาเบิดเลยได้ค่ะ
กินน้ำครับ
คันเล็กไว้กับไปทั้งน้าอันเบรกมันมาอยู่ มันลงจับมันยังไปไง
บ่เอาเบรกมาซื้อเบรกมาใช้มัน
ก็ไปฟิ
เนี่ยให้มาปิดเบิดไม่ยังบ่ใช่
ไป
ชิมแล้วไปละ
มีน้ำกินอยู่บ่
หมดแล้ว
บ่แล้ว
นักกี้
สามบาทเบิด
อิ่มอยู่บ่
โอ้เผ็ด ไม่มักละมัก
หัวก็ให้คุณยำพายไปกินพี่น้องเอ้ย
มัวไฮโซ
อ่ะ
รายเรื่องพายไปใส่กินน้ำไปกินพี่น้องเอ้ย แอนจะมากินน้ำมาสู่คือเก่าพี่น้อง
ดีแล้วมันบลาจือกันโค
มึงบอกกินอย่างเดียวกู
เก้าตัว
จังว่ากูถามมึง
ตัวเองคือน้องลง
ย้อนจับไปของมึงกิน
ของเฮา
หัวปลาดุกก็มี
มันอยู่ได้กี่ปีนะ
จะคุยเบอร์ไปจี คุณไม่ได้
แล้วเขาคุยแล้วโอ้โห
กินแบบอาหารดอกป่าบ้าง
เข้าป่าอาหารไทยเลย
เนี่ยงานทำไทยเลย
นะมึงถึงก็ทิ้งเขาแล้ว มึงมีจับกระพังไว้ คุยมึง
ใช่เพิ่นได้จ้ะเฮ้ย
หม่ำไว้แล้ว
สแกบเมื่อไหร่
สองอัน
บอกกัน
เอาให้เท่าผัก
นี่นี่
ให้เรื่องบอก ให้
ให้เท่า
บอก
ไอ้ด่างเขา
คนไม่จะกินได้ยัง
เรื่องบางที
ยังขอให้เราก็ยัง
สามบาทตัวสาม
แล้วก็ต่อยมึง
คอคอคอลูกคอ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 
เห็ดมือแห้งแข็งอ่อนแล้วอ่ะนางตะไคร้ก็เช้า อ่อน
ใช่ค่ะ
ถ้ามึงใส่เลย แล้วเราสบาย มึงก็นั่งแคมบ่อยเรา เอิญบ่เอิญเรากินข้าวแล้ว
ไม่เยอะ
เบ่เอิญ
เกือบเบิดเลย
วาง
ทำไมต้มปนปลาจ้ะ ชูระเบิดก็จักดี
มาเดินมาเดิน
ก็ต่อยมือแค่ชามเสือก็ต่อย
ตามปากปื้อมือไปอีก
เทพ ระเบิดก็จักดี สองปนปลา
กินไปกิน
มาต้ม
เดียว
มะเขือมา
ค่ายเนี่ยแม่
พี่น้องมันกินยังกับแซ่บ
ค่ายน่ะ
อืม
พอเออเขาคืน
เอ้ากันแน่เหรอ ให้ถึงคนเจาะอืม
คาย มีอยู่ไก่ได้ใหญ่
คายเนาะ
มันคาย
มันคายมันคายมันคายสิเจาะมันยังอ่ะ
จองบริโนเอ้ยค่ายนะ
คาย คอคอลูกคอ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 
เออข่าวไปทางนั้นไม่ได้หรอ
คายเขาจะตั้งว่านเนี่ยก็เดียว
อืม
นี่เขาจะก็มาเป่า
อืม เอาเห็น
กินยาหรือบ่จ๊ะ มันเศร้าเลย
อันนี้ได้มือแรงคนยังเจ้าก็กระจีบเบี้ยสิ
ขยันไปเฮ็ดเวียก
ท่าน หายท่านหน้าเขา
ก็เดียวว่าขั้นหน้าขายเป็นปล่องเขาบอกอันนี้
ไม่ขาดไอ้ปุ่นที่ข้านป้า น้องจะแม่นน้อยใหญ่แท้ๆพู อืม
มาเด้อกินกันเด้อ
แซ่บเลยพี่น้องเอ้ย
เอ็นผักกาไปใช่หัวปลาดุกนี่
อ๋อเหรอเป็นมั้ยกูอยาก มันอยากหาเงินเหรอ
บอกได้ค่ะอี
แดงบ่ได้ขึ้นมาบ่ ส่งหัวแล้วตะเกา
เอามาขนมกูจัง
ของมาจัก ทั้งหนาบ่มีปัญญา ก็ผูกเป็นหน้าฮะ
โอเคพี่น้องตอนนี้ก็อิ่มเลยพี่น้องเอ้ย
แล้วก็มาผูกแล้วก็มาปล่อย
ต่างคนต่างอิ่มกินอะไรก็อิ่มพี่น้อง
เยอะมาเด้อ
คลิปนี้ก็ขอฝากพี่น้องเนาะคลิปหน้าเจอกันพี่น้องเอ้ย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องสาวผู้มนเลยพี่น้องเนาะ คลิปนี้ก็กินน้ำกินน้ำไม้กินป่นกับน้ำไม้ แกงน้ำไม้ขวแมงกินนูนขวแมงจุดจีพี่น้องเอ้ยจำแจ่วจำจำป่นแซ่บๆพี่น้อง คลิปหน้าจะเป็นคลิปได้รอติดตามเด้อพี่น้องเด้ออาจจะต้องคลิปช้าในบางทีก็ได้ ขอโทษขออภัยนำหลายๆพี่น้อง
มาเด้อกินขวดดุด
สบายดีเนี่ย
ยังกินบ่บ้านนอกบ้านนา
คลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องสบายดีสบายด
สบายดีพี่น้อง
ี
บ๊ายบาย
กินขวดดุดเด้อ
มันไม่ได้เต็มใจได้เว้าอีหยังนะโอ้ยกันเมื่อยนะมัน
ยังขวดดุดเขาสิว่าเลย